10 ข้อห้ามสำคัญ ที่คนแขวนพระเครื่องทุกคนต้องรู้ ความศรัทธา ที่เป็นส่วนหนึ่งในชีวิต ผู้คนของคนไทยอย่างแยกไม่ออก คือความเชื่อในเรื่องของพระเครื่อง รูปเคารพองค์พระขนาดเล็ก ที่ชาวพุทธนิยมเช่ามาบูชา หรือแขวนติดตัว เพื่อมุ่งหวังในแง่ยึดเหนี่ยวจิตใจ ตามแต่พุทธคุณของพระเครื่อง ที่มีไว้ครอบครอง พระเครื่องทุกองค์ ได้ผ่านพิธีปลุกเสกจากพระเกจิอาจารย์ ทำให้พระเครื่องมีความศักดิ์สิทธิ์ มีพุทธานุภาพ ปกป้องคุ้มภัย อำนวยโชคลาภ คนไทยส่วนใหญ่ จะแขวนพระเครื่องติดตัวกัน แต่จะมีสักกี่คน ที่รู้ถึงข้อปฏิบัติในการแขวนพระเครื่อง ที่ถูกต้องตามหลักวิชา วันนี้ ขอเสนอบทความ ข้อห้ามของคนแขวนพระเครื่อง ที่ทุกคนควรรู้ 1. อย่าใส่พระไปทำความชั่วทุกชนิด การแขวนพระเป็นการเตือนสติ ให้คนเราพึงทำความดีและเว้นความชั่ว ใจของคนที่ทำคุณความดีจะเบาเบิกบาน เป็นความสุขอันละเอียด ซึ่งปรากฏ รากฐานที่เป็นสังคมบุญ ผิดกับคนทำชั่วมาก จิตใจจะเศร้าหมองไม่เบิกบาน พระไม่ปกป้องคุ้มครอง ไม่ส่งเสริมหรือสนับสนุนให้คนทำชั่ว ไม่ทำผิดศีลผิดธรรมทั้งปวง ถึงแม้นพระเครื่องจะศักดิ์สิทธิ์เพียงใด แต่ผู้แขวนพระเครื่อง ชอบสร้างบาปอกุศล ความเสื่อมแห่งจิตใจ ย่อมเกิดขึ้นกับเขาผู้นั้น ทำให้ไม่สามารถโน้มเอาพลังพุทธานุภาพอันบริสุทธิ์ออกมาดูแลรักษาตนเองได้เลย 2. ห้ามด่าพ่อแม่ ว่าร้ายบุพการี พ่อแม่คือพระอรหันต์ของลูก คือผู้ให้กำเนิดชีวิตแก่เรา ผู้ที่ทำความดีเลี้ยงดูบูชาพ่อแม่ ก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ตรงกันข้ามกับคนที่ด่าพ่อด่าแม่ ทำให้ท่านช้ำใจ จนลืมไปว่าคนที่เรากำลังเถียงอยู่หรือด่าอยู่นั้น เป็นคนที่อุ้มท้องเรามาอย่างยากลำบาก เฝ้าอุตส่าห์เลี้ยงดูป้อนข้าวป้อนน้ำจนเราเติบโต พ่อแม่มีบุญคุณครอบฟ้าไม่มีประมาณ หลวงปู่ดูวัดสะแกท่านได้เคยกล่าวไว้ว่า ลูกที่มีความเคารพกตัญญูต่อพ่อแม่บังเกิดเกล้า กรรมดีจะส่งผลให้มีความเจริญรุ่งเรืองในชีวิต ตรงข้าม ผู้ใดอกตัญญูต่อบิดามารดา กรรมชั่วนั้นจะตามสนอง เพราะไม่มีใครหนีกฎแห่งกรรมไปได้ อยู่ที่ว่าเวลาจะช้าหรือเร็วเท่านั้น โบราณท่านจึงเตือนไว้ว่า คนที่ด่าพ่อแม่ทำอะไรก็ไม่เจริญ ตายไปต้องกลายเป็นเปรตปากเท่ารูเข็ม ต้องทรมานแสนสาหัส 3. ห้ามผิดลูกผิดเมียชาวบ้าน เรื่องราวของการนอกใจ มีให้เห็นกันอยู่บ่อยๆ ทั้งเรื่องสามีไปมีน้อย แอบไปมีกิ๊ก หรือแอบไปเลี้ยงเด็กสาว ที่เป็นข่าวให้เห็นตามสื่อกันอยู่ ก็เห็นกันชัดจนรู้สึกชินชากันไปแล้ว นอกจากนั้นการประพฤติผิดในกาม ยังถือว่าเป็นการผิดศีลอย่างร้ายแรง การกระทำผิดนี้เป็นการกระทำผิดศีลข้อ 3 การประพฤติผิดในกาม หรือการร่วมประเวณี อันเป็นการกระทำหยาบช้า การกระทำผิดลูกผิดเมียเขา เป็นการกระทำที่สังคมไม่ยอมรับ เป็นศีลข้อที่ไม่ควรละเมิด สำหรับคนแขวนพระเครื่อง คนส่วนมากมักจะนึกถึงการประพฤติผิดในกาม หรือเรื่องการล่วงประเวณี อันเป็นการกระทำลามก ซึ่งบัณฑิตทั้งหลายพึงติเตียน ผู้ที่กระทำจึงต้องมีพฤติกรรมที่ปิดบังและซ่อนเร้น 4. ห้ามวางพระในที่ไม่สมควร การวางพระในที่ไม่สมควรวาง เช่น ในห้องน้ำ ไว้บนหิ้งที่อยู่ใต้บันได หรือห้องใต้บันได หรือวางลักษณะ ที่แสดงถึงการไม่เคารพต่อพระรัตนตรัย การถอดวางพระเครื่องที่เราให้ติดตัวนั้น ควรวางไว้ในที่สูง หรือแขวนเอาไว้ในที่ที่เหมาะสม 5. ห้ามใส่พระไปในที่อโคจร สถานที่อโคจร ตามตำราท่านว่า สถานที่อันไม่สมควรเข้าไป ในอรรถกถาท่านอธิบายโดยตรง เมื่อไปถึงสถานที่ที่ไม่สมควรไป จะทำให้เป็นอันตรายแก่พรหมจรรย์ ทำให้อกุศลธรรมเจริญขึ้น เช่น ที่อยู่ของหญิงเพศสยา หญิงขายบริการทางเพศ หญิงม่าย สาวเทื้อ ภิกษุณี บันเดาะ หรือกระเทย โรงมหรสพ โรงสุรา เป็นต้น หญิงแพทย์สยา แปลง่ายๆคือ ซ่องอาบอบนวด สถานบริการทางเพศ บ่อนการพนัน ร้านเหล้า ผับบาร์ หากจะกินเหล้าควรถอดพระออกจากคอเสียก่อน 6. เมื่อมีกิจกรรมทางเพศใดๆ ต้องถอดพระออกจากคอเสียก่อน การประกอบกิจทางเพศ เป็นการกิจของปุถุชน คนยังมีกิเลส ไม่ควรห้อยพระไว้ที่คอ ควรถอดพระเครื่อง และวางไว้ในที่ที่เหมาะสม พระบางรูปได้สั่งไว้ก็มี เช่นพ่อท่านเจิมวัดหอยราก ท่านสั่งว่า ห้ามเสพสังวาสกับสตรีขณะที่แขวนพระอยู่ที่คอ 7. ห้ามนำพระเครื่องไปลองของ มีคำกล่าวของนักเล่นพระโบราณ ท่านได้กล่าวไว้ว่า ของดีไม่ต้องลอง การลองเครื่องราง หรือพระเครื่องที่ครอบครองอยู่ไปลองนั้น เช่น ห้อยพระแล้วเอาปืนไปยิง เอามีดเอาดาบฟัน ถือเป็นการลบหลู่ครูบาอาจารย์ เคยมีคนนำเอาไก่หรือปลาช่อน แล้วเอาพระใส่ไว้ในปากมัน แล้วเอาปืนยิง เอาดาบฟัน เพื่อจะลองดูว่า เหนียวหรือไม่เหนียว การทำแบบนี้ไม่สมควรเป็นอย่างมาก ถือว่าเป็นการทรมานสัตว์ หากสัตว์ตายก็ผิดศีลข้อหนึ่ง เป็นบาปกรรมเข้าไปอีก 8. ห้ามลอดใต้กระโปรง ผ้าถุง หรือราวตากผ้า การแขวนพระเครื่อง เป็นการเตือนสติให้ระลึกทุกอริยบท ให้มีสติไม่ว่าจะยืน เดิน นั่ง นอน การเดินไม่ระวังอาจไปลอดราวตากผ้าเข้าได้ ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรระวัง โดยเฉพาะราวตากผ้าถุง ผ้าสโลง ระวังอย่าไปลอด 9. ห้ามพกพระไว้ต่ำกว่าเอว เนื่องจากพระเป็นของสูง หากเราไม่แขวนบนคอ ควรเหน็บที่คอเสื้อ หรือใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อ หรือใส่ไว้ในกระเป๋าถือ แต่ไม่ควรใส่ไว้ต่ำกว่าเอว เช่น ในกระเป๋ากางเกง กระเป๋ากระโปรง หรือห้อยไว้ที่หูกางเกง 10. ห้ามดูถูกหรือปรามาสพุทธคุณของพระเครื่อง เมื่อเราแขวนพระเครื่องแล้ว เราควรผูกสมัครรักใคร่ มีความเคารพกราบไหว้ และต้องมั่นใจในพระของเรา และอาจารย์ของเราที่นับถือ เป็นสิ่งที่ไม่สมควรอย่างยิ่ง คือการดูถูกหรือปรามาสพุทธคุณของพระเครื่อง อย่าฝ่าฝืนคำห้ามของครูบาอาจารย์ที่สร้างพระเครื่ององค์นั้น บางท่านมีข้อห้ามไว้ว่า ในแต่ละท่านจะไม่เหมือนกัน ถ้าไม่เชื่อ ไม่ศรัทธา อย่าแขวนพระ เพราะไม่มีประโยชน์อันใดเลย เหมือนเอาก้อนหินมาแขวนคอเล่น ไม่ควรพูดดูสบประมาท ดูแคลนพระที่เราแขวน สิ่งที่ควรทำเป็นประจำสำหรับคนที่แขวนพระเครื่อง 1. ก่อนเอาพระคล้องคอให้สวดมนต์ก่อน 2. ควรตั้งจิตอธิษฐาน 3. ให้นึกถึงพระไว้ตลอดเวลา 4. ให้หมั่นทำบุญกุศล 5. ให้นั่งสมาธิ สรุปเลยนะครับ เมื่อเรารู้ถึงข้อห้ามของคนแขวนพระ รู้ถึงข้อปฏิบัติที่ดีของคนแขวนพระ แต่ยังมีข้อปลีกย่อยอีก พระเครื่องของแต่ละวัดอาจมีข้อห้ามเพิ่มเติม เป็นของตัวเฉพาะ เราจะแขวนพระของพระเกจิองค์ไหน ควรศึกษาข้อปฏิบัติเอาไว้ด้วย เพื่อความเข้มขลังของพระที่เรานำมาแขวนบูชากัน และพึงระลึกไว้เสมอว่า พระเครื่องที่ผ่านการปลุกเสกด้วยพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ไม่มีวันเสื่อม แต่ที่เกิดเหตุไม่ดีกับผู้ที่แขวนนั้น ส่วนใหญ่เกิดจากวิบากกรรมตัดรอน และประจวบกับเรากำลังบุญต่ำ และถ้าผู้แขวนพระละเมิดข้อห้ามตามข้างบน ก็จะยิ่งส่งผลไม่ดีต่อผู้กระทำผิด ดังนั้น วันนี้ท่านได้รู้ถึงข้อปฏิบัติแล้ว ให้ท่านตั้งใจบูชา อาราธนา คุณพระพุทธ คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ ให้ท่านคุ้มครองรักษา อะไรที่ผิดพลาดไปแล้ว จำไว้เป็นบทเรียนสอนใจ แล้วก็ไม่กลับไปทำอีก พระท่านจะคุ้มครอง และส่งเสริมให้ท่าน ได้สมดังใจปรารถนาทุกสิ่งอย่าง ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับข้อห้ามของคนแขวนพระ ว่าไม่ควรทำหรือควรทำอะไรบ้าง อย่าลืมว่าเรื่องทั้งหมดที่กล่าวมานี้ เป็นเพียงความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะครับ